กว่าเขาจะปฏิบัติ รู้จักกรรมเพราะเราก็ต้องเป็นไปตามกรรมนะเดี๋ยวก็จะเกิดเรื่องนั้นเดี๋ยวก็จะเกิดเรื่องนี้ เขาอยู่นั่นแหละ ถามว่าเก่งแล้วก็ยังเกิดไหมเก่งแล้วก็ยังเกิดเนี่ยขนาดเก่งแล้วมันยังเกิดเลยนะ ถ้าไม่เก่งจะเป็นยังไงอะนะ ถ้าไม่เก่งก็อยู่ยาก ถ้าเก่งแล้วก็เออพอจะอยู่กับทุก ปัญหาเรื่องราวได้พออยู่ได้เพราะเก่ง การปฏิบัติธรรมคำว่า สำเร็จ คำว่าสำเร็จนี่ไม่ใช่ต้องเป็นอรหันต์นะไม่ใช่ สำเร็จก็หมายถึงเรา มีขันติมีวิริยะกรุณามุทิตาอุเบกขาจิตตภาวนานี่ จริงๆแล้ว ถ้าเราไม่เจริญให้แน่นหนา สุดท้ายมาไปดูได้เหอะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ นะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ไม่แสดงออกเขาเรียกว่า ไปหาหมอตรวจไม่เจอโรค หมอบอกไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร ให้กลับบ้าน ให้สังเกตที่สังขารร่างกายของเรา เดี๋ยวก็ปวดนู่นเดี๋ยวก็เมื่อยนี่ เอาพอไปนวดดีไหมก็ดีคลายจะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็เป็นต่ออีก ที่เขาบอกว่าโรคเป็นเองมันหายเอง บางวันบางเดือนหายไปไหนก็ไม่รู้ สุดท้ายมาก็ พากันติดภพติดชาติ ติดอยู่นั่นแหละ เห็นไหม ถ้าเรา ประการปฏิบัติดีก็มันก็จะแค่ชั่วคราว มันก็ไม่ต่างอะไรกับดีแตกอะ ขันติเป็นขันแตกกิเลสตัณหามันก็จะต่อสู้กัน การเพียร บารมี เขาเรียกโลกธรรมมันต่อสู้กัน ลองไปถามสินะ เอ้ยอยากมาสวดมนต์สถานธรรมหรืออยากไปเที่ยวดีล่ะนะ